สีนวล สีนวล สีหมอก สีหมอก สีหมอกเอ้ย สีหมอกเอ้ย สิงหาอยู่ได้ นี่ค่ะ ช่วงบ่ายๆค่ะพี่น้องค่ะ แดดร้อนๆ ความแห้งแล้งได้มีผลกระทบหญ้าแม่ใหญ่กาฬสินธุ์ก็ตายแล้งค่ะ ปลงบ่ทันนะคะ ปลงบ่ทัน สีหมอก สีหมอก อันนี้เฮาเฮาบล็อกไฟไว้เด้อพี่น้อง ถืกบ่ได้กระโดดจืดเด้นี่ อันนั้นสิงหา สีหมอก สีหมอก <laughs> สีหมอกครับ สีหมอกครับ เป็นหมานิสัยดีนะคะ สีหมอก สิงหาก็ ก็เริ่มดีแล้วค่ะ โอ้ แม่สีนวลลงไปกินน้ำนะคะ แม่สีนวลลงไปกินน้ำ <laughs> อ่า นั่นแม่สีนวล นั่นแม่สิงหา นะคะ หนูหน่อยมาด้วยค่ะ มาแล้วค่ะ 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 เริ่มหิวน้ำแล้ว กะสิกินน้ำละค่ะ ไปลูกไปไปกินน้ำไปเร็วไปกินน้ำเร็วไปไปไป เงาะเงาะเงาะ มาแล้วมาแล้วมันจะไปกินน้ำละ อ๋อมันจะไปเป็นผงเลยเหรอ อ๋อ อ๋อจะทยอยทยอยลงกันมากินน้ำค่ะฮ้อน นะคะ นี่ค่ะ อันนี้แม่พันธุ์เด้อค่ะพี่น้อง งัวแม่ใหญ่กาฬสินธุ์ค่ะ นี่ค่ะแม่พันธุ์ นะคะฮ้อนเขาก็ลงมากินน้ำ อ่ากินน้ำในสระนี่แหละค่ะ เริ่มทยอยทยอยนะคะ ลงมากินน้ำกันละ มากินก่อน งัวตามหลังค่ะ เงาะเงาะเอาไม้มาด้วยลูกกลัวเอาไม้มาด้วยเอาไม้มาด้วย เอาไว้นั่นแหละลูกพอละพอละ อันนี้แม่ลูกอ่อนค่ะ ถ้าแม่ลูกอ่อนลูกกินนมกะสีสีจอยๆจักหน่อยนึง นะคะ นี่ เดี๋ยวเขาก็มาใช่ไหมเริ่มมาเป็นพวงแล้วใช่ไหม
แล้วถ้าเจ๊จะถ่ายถ่ายตรงนู้นก่อนก็ได้นะเข้าไปในของใคร
อ่าได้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 เดี๋ยวเดี๋ยวให้
หรือจะถ่ายตรงนี้ก็ได้
ให้ให้เขาให้เขาให้เขาออกมากินน้ำก่อน
ไม่เฮีย
<laughs>
มัน กินอะไร
เริ่มละเริ่มละ ตัวกินก็กินตัว ลงกินน้ำค่ะพี่น้อง
แหลม
ฮ้อนกะสิกินน้ำตามประสานี่แหละค่ะพี่น้อง ไปไล่มาได้ปะ เราเดินอ้อมๆไปตรงนู้นได้ไหมนู่น
ที่ของป้า
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวป้าจะรอตรงนี้
อ้อมไปทางไหน
หนูเดินออกไปโอ้นู่นไล่มันมาเดี๋ยวป้าจะรอตรงนี้
ไหล
ไล่วัวมากินน้ำ อ่า
มันตัวมันไม่มานะ
อ่าเดี๋ยวมันก็มา ตัว ตัวกินก็ลงกินค่ะกินแล้วก็ขึ้นมานะคะตัวยังบ่ทันได้กินก็กินค่ะ อ่า กินแล้วก็ขึ้นมานะคะ
ตอนนี้
ยังไม่หมดเลย
ไล่มาไม่ได้ครับ
อ๋อ
มันรัว
อ๋อ เดี๋ยวเขาหิวเขาก็ลงมากินเอง อืม
แล้วไล่เดี๋ยวก็เห็น
อ่าได้ได้ได้เดี๋ยวเขาก็มาค่อยๆทยอยลงมา ทยอยมา อืม ตัวกินก็กินตัวตัวไหนหิวเขาก็ลงมากินตัวไหนกินอิ่มแล้วเขาก็ขึ้นไป
ตัวร้อนจัด มันร้อนแล้ว
อ่าร้อนแล้วเขาก็ลงมากินของเขาเอง แต่เรายืนยังร้อนเลย <laughs> เรายังร้อนเลย อ่า
พัดกันเลย
กำลังกินหญ้าโอ้ยหญ้าไม่มีกินกินฮอดยอดอ่าอะไรวะ ยอดอ่าพุทรา เดี๋ยวต้องไล่ไปคอกควายแล้ววันหน้านะให้แม่ให้น้าไลมาก่อน น้าไลมาแล้วก็วาง วางไม้ ตอกไม้ไปเลยเอาลวด นั่นไปเลย
ลบตรงไว้เลยมั้ง
อ่าล็อกแล้วก็ เอาไปเลี้ยงที่แปลงคอกควายได้เลยเพราะว่าตรงนี้หญ้ามันไม่มีละเฮี้ยนละ อ่าเดินไปเดินมาไม่อิ่มหญ้า
ถึงหกสิบหลักเปล่านะ
ฮะ
ถึงหกสิบหลักนะ
โอ้ทำไปเรื่อยๆไม่ไม่ยากหรอก อ่าหลอกอ่าคือเราใช้ ลวดหลอกเอาทำงี้เขาก็กลัวละ อ่าเพราะเขาเคยเจอ
เขาเคยเคยไปมาแล้วครั้งนึง
อืม ฮะ
ตอนเขายังไม่หว่านข้าวไปได้ทั่วแล้ว
อืมไปทุกปีก็ไปอย่างนี้แหละ
ค่ะ
อืม
ผมย้ายบอกทุกปีก็ไป
ไปทุกปีเขา
แต่หลักหายหมด
อ่าเขาก็หายหมดที่เขาถอนออก แล้วเราก็หาหลักใหม่ แล้วก็ช่วยกัน สองวันเขาก็รู้ทาง
เนี่ย ไทยเนี่ย ถ้าสมมติเขาเกี่ยวเขาโพดเกี่ยวอะไรแล้วออกไปเรียนข้างนอกผมจะปล่อยไปเลยผมว่าผมจะปล่อยไปทางนู่นทางของน้ำอะ
มีน้ำหญ้าเยอะไหม
โหท่วมหัวไปแล้ว
เหรอ
ไอ้ต้นนั่นน่ะ
อ่า
ต้นที่เหมือนดอกสลิดอะ
อ่า
ไอ้สโนอะ
เออ
สูงท่วมหัวเลย
เต็มเลย อ่าเขาจะไม่ใส่ถั่วหรือเขาเขาเขาเอาข้าวโพดออกเขาก็ใส่ถั่วต่อ อ่า
สารพัดเลย
ใช่ <laughs> เขาเก็บถั่วด้วยนะเราถึงจะเลี้ยงได้
ใส่เก็บ
เออถ้าเขาไม่เลี้ยงถ้าถ้าไม่เก็บถั่วเราก็ยังเลี้ยงไม่ได้ <laughs> ถ้าถ้าเขาเขาเขาเกี่ยวข้าวโพดออกพี่น้องเพราะเขาเกี่ยวข้าวโพดออกพี่น้องเฮาก็ใส่หมักถั่ว พอใส่หมักถั่วแล้วเขาเก็บหมักถั่วผุนเด้ถึงจะปล่อยออกปล่อยงัวออกไปกินอ่านอก ที่หน้าเฮาได้พี่น้องคะอ่าอันนี้คือวิธีการเลี้ยงงัว เลี้ยงงัวจั่งใดเฮาก็อยากให้เขาอิ่มเนาะ ถ้าเห็นงัวบ่อิ่มนี่มันหุนหวยหัวใจค่ะแต่ตอนนี้เฮาก็ อยู่มีฟางฟางก็ราดด้วยกากน้ำตาลนะคะ มื้อแลงมาก็เสริมด้วยฟางราดด้วยกากน้ำตาลอิ่มค่ะ อิ่มทุกมื้อหนึ่งน้ำบ่ให้ขาดสอง ฟางต้องมีนะคะ นะคะเบิ่งก็คือยังบ่ทันได้อิ่มค่ะช่วงบ่ายๆเขากินน้ำก็ต้องอิ่มค่ะ <laughs> เสริมด้วยฟางนะคะอันนี้คือแม่พันธุ์ อันนี้คือแม่พันธุ์แม่ใหญ่กาฬสินธุ์เด้นี่ นะคะ เป็นงัวขาวพอแดง โชคอยู่ไหนนี่นู่น อืม เห็นบ่คะเขาก็กินมันเหี่ยนเนาะบ่มีหญ้าเนาะเหี่ยนตับเลย
เดี๋ยวพออันต้องถ้าไม่ทันถึงปีก็ต้องเอามันมาให้ให้มันแตกแบบสูงๆนะ
ต้องให้มันขึ้นหญ้าตรงแปลงตรงนี้ให้มันขึ้นสูงๆก่อน
แต่สูง
ตอนนี้มัน
แล้วก็ตัด
มันกินวันเดียวก็เหี้ยนละ
โอ้โหใจเรียบ
แค่แค่แค่ครึ่งวันมันก็เรียบละเราเพราะฉะนั้นเราต้องปล่อยให้มันขึ้นสูงๆก่อน
แต่เขา
อ่า
หนา
ให้มันหนาๆก่อน โอเคคลิปนี้แค่นี้นะคะเข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อ เป็นกับให้เป็นกำลังใจกับแม่ใหญ่กาฬสินธุ์ค่ะอยู่กันแบบนี้แหละค่ะพี่น้องค่ะอยู่กับแม่ใหญ่กาฬสินธุ์อยู่กับ มิตรรัก เอฟ ซี ทั้งในประเทศและต่างประเทศแม่ใหญ่กาฬสินธุ์ค่ะ ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด สอง แปด สาม เก้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด สอง แปด สาม เก้า หนึ่ง เจ็ด นะคะท่านใด อยากจะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับม้า ควายงัว <laughs> นะคะ แบ่งบ่แม่ใหญ่แบ่งบ่แบ่งขายบ่จังสินะนะคะ ก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามานะคะ ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด สอง แปด สาม เก้า หนึ่ง เจ็ด จ้าสำหรับผู้ที่มีใจฮักม้า ฮักงัวฮักควายนะคะ คลิปนี้ กะสิซ้ำนี่ล่ะค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า สวัสดีค่ะ
ตุ่มเบาแล้วนะครับ เนี่ย ตุ่มเบานะคะ